It's kind of like to our advantage almost, right?
<laughs> Yeah, like
Well, I mean, if you think about it.
I'm I'm
บทสนทนาและการแลกเปลี่ยนความเห็นเรื่องการเมือง
impressed that he was able to negotiate with China, you know,
อเมริกันได้รับการหยิบยกขึ้นมาพูดคุยกันบ่อย
he wasn't ready. He just pulled out a troop because like he made like commitment to kind of calm North Korea down, not like even commitment
ครั้งในครอบครัวของขวัญหทัยและปัญญา ชัว ชาว อเมริกันเชื้อสายไทยในรัฐเวอร์จิเนีย
Yeah.
kept bombing.
โดยเฉพาะในช่วงใกล้เวลาลงคะแนน
So I was like, okay, all right.
เสียงเลือกตั้งทั่วไป
And then people like, it is, it's like thinking America first, which what, what's wrong with that?
ที่กำลังจะมาถึง เหมือนกับหลายครอบครัวในสังคมอเมริกันที่การเมืองในช่วงหลายปีที่ผ่านมาทำให้เกิดข้อถกเถียงที่ยาวนานและยากหาข้อสรุปอยู่บ่อยครั้งหากมีความคิดเห็นทางการเมืองที่ไม่ตรงกัน
มีค่ะ มีเยอะคือแบบพี่เป็น moderate ไงคะแล้วก็แล้วก็ค่อนข้างจะ you know Democrat sometime แล้วก็โดยโดยมากเรื่องที่เกิดขึ้นคือเรื่องโควิดเนี่ยเพราะว่ามันเป็นเรื่องสดๆร้อนๆเราก็จะไม่ค่อยตรงกันเพราะว่าเขาจะค่อนข้าง pro Republican แล้วเขาจะ relax มากกว่าเราแล้วเราจะ strict เราจะประมาณว่าอ่ะ ด็อกเตอร์ฟาวชีพูดอย่างนี้เราจะ follow แบบ strictly มาก ก็เลยก็ก็มีเถียงกันบ้างค่ะ
มีนิดหน่อยครับนิดหน่อยเพราะว่าแต่แต่ but you know with with um, with my wife, you know, she she's a moderate. She's a little bit left, more left leaning. Um, I'm, I'm more right leaning, of course. So you know, but we we talk things through, and I show her. You know, a lot of times I think you have to show facts, right? You have to show facts and stats and kind of look at it and see how how that plays. And so um, just just willingness to have a conversation and open-minded. You learn something. Come on.
การเปิดใจยอมรับในจุดยืนที่แตกต่าง รับฟังข้อมูล ข้อเท็จจริง หรือแม้แต่ยอมถอยในบางเรื่องเพื่อลดการเผชิญหน้า คือสิ่งที่ทั้งคู่พยายามนำมาปรับใช้เพื่อรักษาความสัมพันธ์ในครอบครัว
Yeah. It, I know because obviously I know my wife well. Um, I think if you know the person well and you, you think that they're really strong about that and you're like the opposite, um, you know, political point of views, I think sometimes maybe you have to just kind of tone it down, you know? So you can't, you can't um, try to push your, your ideas too much on the person. You know, you have to kind of respect that person's ideas.
ก็มีก็เถียงกันก็แบบ heated conversation นะแต่ว่าก็ก็พอพอมันถึงจุดหนึ่งก็เอามา let let's you know let's stop talking about it, let's switch the subject อ่ะฮะแล้วคุยกันเรื่องอื่นอะไรเงี้ยก็คือ you มีเหตุผลของ you เรามีเหตุผลของเราแต่ว่านะแต่ช่วงหลังๆไม่ค่อยทะเลาะกันแล้วเพราะเขารู้ว่าเราจะ veer towards นะ voting for Republican เขาก็จะโอเค
สำหรับครอบครัวของปัญญาและขวัญหทัยแล้วอุณหภูมิการเมืองในบ้านยังอาจจะพอควบคุมได้ แต่ความร้อนแรงในเรื่องการแบ่งแยกจุดยืนทางการเมืองในสังคมอเมริกันในช่วงหลายปีที่ผ่านมา ทำให้พวกเขาพบว่าการแสดงความคิดเห็นทางการเมืองกลับกลายเป็นเรื่องละเอียดอ่อน และต้องระมัดระวังอย่างที่ไม่เคยเจอมาก่อน
ใช่ คือแบบมันไม่ใช่ว่าอ่ะเราจะ discuss discuss กัน professionally ได้อีกแล้วอะไรเงี้ย แล้วอืมแล้วทุกคนก็พยายามจะหลีกเลี่ยงที่จะคุยเรื่องนี้กันแล้ว เพราะว่ามันมันเหมือนกับแบบมันเริ่ม sensitive ขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ ถ้าพูดถ้าพูดผิดไปปั๊บหนึ่งเนี่ย มันอาจจะแบบตีความไปว่าอ่ะสมมุติเราเป็น Republican อย่างเงี้ย อย่างพี่เป็น moderate แต่ว่าปีนี้เนี่ยพี่เป็น Republican เขาก็จะบอกว่า อ้าว you เลือก Republican งั้น you ก็ racist สิ ซึ่งความจริงมันไม่ใช่ คือคือทุกอย่างเนี่ยพูดออกไปเนี่ยมันมันเหมือนกับว่าอ่ะถ้าเราพูดผิดนิดนึงเนี่ยเรากลายกลายเป็นว่าเขาตีความเราผิดไปเลย ซึ่งซึ่งมันลำบาก พี่ก็ไม่อยากจะเสี่ยงอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือมีมีเคสว่าอ่ะคนที่เป็น Republican เนี่ยปักป้ายทรัมป์เพนส์หน้าบ้าน แล้ว garage นี่ถูก burn ทิ้งเลย
It's a little harder. Um, uh, part of it is, you know, you kind of see what's going on and you see what um, other people who have tried to do this gone through. And in, in, the, in the world that we live in now, I think um, because what I uh, said before, uh, you know, like I, I fear a little bit, like if I say, if I get too political too much on social media with friends, then I'll ostracize my friend. You know, maybe there's a group of friends that, you know, a lot of my friends are, are liberal. So when I say something that may not, may question what they believe in, then, you know, it's gonna be a little attack. And, and because it's, there's more of them than me, <laughs> so it's kinda hard for me to argue because it's, you know, one against four or five people trying to make my point. And so um, it's, it's tough. It's tough.
นี่คือประสบการณ์ตรงและเสียงสะท้อนจากชาวชุมชนไทยในสหรัฐที่หลายคนพูดตรงกัน และสัมผัสได้ถึงความแตกแยกทางการเมืองของผู้คนในอเมริกาที่ตึงเครียดมากขึ้น
สำหรับตัวเองรู้สึกว่าหวาดหวั่นมีความเกรงมีความเกรงเวลาที่ไม่ว่าจะเดินทางหรือไปเจอคนที่มีความคิดเห็นต่างกัน
คนบางคนลูกเลือกคนหนึ่งพ่อแม่เลือกคนหนึ่ง ฉะนั้นเวลามาทานข้าวด้วยกันอย่าพูดเรื่องนี้นะเขาก็สามัคคีอยู่กันได้ยังมีความเห็นส่วนตัว ฉะนั้นใช้มือและปากกานะคะเลือก
เราควรจะทำหน้าที่ของเราให้มันสมบูรณ์แบบมากกว่า เพราะว่าต้องบอกว่าเราเป็นผู้เลือกใช่ไหมครับแล้วหลังจากนั้นแล้วเนี่ยอันนั้นเป็นสิ่งที่เราต้องยอมรับหลังจากการเลือกตั้งไปแล้ว แต่เราได้ใช้สิทธิ์ของเราไปแล้ว ก็ต้องยอมรับ
อยากให้เขานำนำเราไปในทางเดียวกันแล้วก็อยากให้เขา เชื่อทุกคนไม่ใช่แค่คนที่เลือกให้เขาไม่ว่าใครก็ตาม
ยิ่งใกล้วันเลือกตั้งที่จะชี้ชะตาทิศทางประเทศและการเมืองอเมริกันมากเท่าไหร่ ดูเหมือนว่าความร้อนแรงของทั้งสองฝ่ายจะทวีความเข้มข้นมากขึ้นเท่านั้น ติดตามจากรายงานพิเศษเกาะติดเลือกตั้งสหรัฐ สองพันยี่สิบ ตอนต่อไป ผมพินิจการตุลาชม Voice of America ภาคภาษาไทย กรุงวอชิงตันครับ